ตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศร้านหน้าห้างเซ็นทรัลบางนานะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันด้านข้างกันนะครับ เพราะว่าด้านข้างเขาจะมีแบบจุดขายของอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ อยู่ด้านข้างนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างในนี้ที่เขาบอกว่าจะมีร้านของกินขายอยู่ริมทางนะครับ ข้างเซ็นทรัลบางนานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรน่ากินบ้าง โอ้ เต็มเลย ไปหาแบบ ของกิน ด้านข้างเซ็นทรัลนี่ไง ร้านน้ำชาเฉาก๊วยชักกังราวก็มี ผลไม้เนี่ย ยี่สิบยี่ห้า อุ้ย อุ้ยข้าวโพด อุ้ยข้าวโพดยี่สิบ อุ้ยขนมข้าวโพดคลุกเนยก็มีอุ้ยตำลึง เนี่ยผลไม้ของกิน กับข้าวนะฮะ อันนี้คืออยู่บริเวณด้านข้างนะ เดี๋ยวเราเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อไส้กรอก โอ้อันนี้น้ำ นี่เป็นผลไม้นะฮะ อืม กับข้าวเยอะแยะเลย คือกับข้าวเป็นถุงๆเนาะ เดี๋ยวลองเดินดู ก็จะมีน้ำปั่นกินไหมนะโอ้หมูทอด อ๋อนี่กับข้าวเป็นกล่องละสามสิบสี่สิบเต็มเลย อันนี้ก็กับข้าวนะฮะ อ๋อเป็นการทำกับข้าวแบบอยู่ด้านข้างนี้เลย ไปเดินดู เฮ้ยกล้วยกินกล้วยดีกว่า ชุบโอ้มีกล้วยเป็นกล้วยอย่างนี้ด้วย กล้วยนี่ครับไม้เท่าไหร่ครับ อ๋อไม้ไม้ละสิบบาทเนาะ เอา สักสี่ไม้แล้วกัน เนี่ยของกิน เต็มเลยสี่ครับ นี่ แยกครับ มีแบบ โอ้ยมีข้าวโพดปิ้งด้วยอ่ะ กับข้าวเยอะโอ้ยยาวไปถึงตรงนู้นเลย เดี๋ยวซื้อกล้วยก่อน เดี๋ยวเอาแบงค์เล็กกันเอาแบงค์ใหญ่เดี๋ยวเขา <laughs> จะว่า ก็จะ แผ่นกะ เดี๋ยวเขาจะแผ่นกะ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ อืมขนมก็มีนะ เฮ้ยมีข้าวจี่แบบเป็นรูปดาวด้วยอ่ะ ข้าวจี่ดาวด้านนี้มีอะไร ลาบปลาตอง อ๋อมีห่อหมกมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ เอาขนมกัน อุ๊ย อุ๊ย ฝนหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวรอกันรออาหาร แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินไปซื้อต่อ นี่นี่ขอบคุณครับนี่แล้วได้มาแล้วน่ากินมาก หนึ่งอย่างเพราะร้านน้ำ ได้มาแล้วสี่ไม้อู้ไม้แบบ น่ากินมากเลยอะ มันเป็นกล้วยที่แบบกำลังกิน อ๋อนี่กับข้าว อ๋อมันก็แบบไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าก็ของกินเยอะอยู่ ครับ คือมันไม่ได้แบบยาวมากแต่ว่ากับข้าวอะไรเยอะอยู่นะ เนี่ย อ๋อนี่มีปลาปลาเผา ปลาเผาตัวละร้อยห้าสิบ อุ้ยเมี่ยงปลาทูแปดสิบนะฮะปลาเผาตัวละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอันนี้แล้วแต่ว่าเราแบบอยากได้แบบไหนไป เดินย้อนกลับไปไปดู ด้านหลังต่อ มีประมาณนี้แหละ อืมกับข้าว โอ้ยมีอุปกรณ์ตำส้มตำด้วย ไป ไก่ทอด <laughs> เราเพิ่งเราก็เพิ่งไปกินข้าวมาในเอ่อเซ็นทรัลบางนามานะ แล้วก็กำลังจะนั่งรถกลับพอดีแบบนึกได้ว่าเอ๊ะ เหมือนมันมีแบบ ตลาดอยู่ด้านข้างก็เลยมาเดินเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ร้านนี้อลังการมากนี่ของกินเยอะมากมีทอดมียำหอมเป็นแบบทำกับข้าวไปได้ อ๋อนี่ก็คือหมูทอด หมูทอดขีดละสี่สิบขีดละสามสิบห้าแล้วแต่ ส้มตำ อันนี้คือเดินย้อนกลับเนาะ ก็มาดูร้านนี้ ร้านนี้เยอะมากกับข้าว อุ้ยมีแมลงทอดปลาทอดแกงเป็นถุงอะไรเงี้ยด้วยเนาะ ผลไม้ เอ๊ะเขามี เขามีน้ำนะแต่ว่าเขามีเป็นขวดอย่างนี้ เนี่ยกับข้าวเยอะแยะมากเลยกับข้าวก็ถุงละสามสิบสี่สิบอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เนี่ยมีแบบข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยข้าวโพด ต้มก็มี ผลไม้เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำดีกว่า ไป เนี่ยแหละครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับตลาดอยู่ด้านข้างเซ็นทรัล ก็ได้มาหนึ่งอย่างเดี๋ยว ก็แบบ สามารถไปนั่งกินมานั่งกินแถวนี้ก็ได้นี่ นี่ เขาก็จะมีแบบ จุดนั่งกินอยู่ นี่เลย ตลาดก็เนี่ยช่วงนี้ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับก็จะเริ่มมีตลาดอะไรเล็กๆอยู่ตรงนี้คือเป็นแบบว่าอยู่ริมค่าริมเซ็นทรัลบางนานะครับก็จะมีแบบของขาย กับข้าวขนมส้มตำแกงอะไรเงี้ยนะ เยอะแยะเลย ถ้าใครถ้าใครบอกว่าอยู่แถวนี้ก็ลองแวะมาเดินช้อปปิ้งได้นะฮะ ของกินเยอะมาก ประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวพาเดินไปดูบริเวณด้านหน้าของ เซ็นทรัลบางนานะครับ นี่เลย ลมแรงมาก อู้ นี่คือถ้าใครจะมานะ มาด้วยรถไฟฟ้าได้นะครับ จริงๆอ่ะมันมาด้วยรถตู้มาด้วยรถสองแถวอะไรได้หมดนะแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันไม่มีรถสองแถวที่แบบผ่านใกล้ๆ แต่ว่าสามารถมาด้วยรถไฟฟ้าได้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาลงที่สถานีสีเอี่ยมนะครับหลังจากนั้นก็คือนั่งรถ ย้อนกลับมาเซ็นทรัลบางนา อันนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปแล้วก็ไปสถานีสีเอี่ยมเพื่อที่จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่เลย ป้ายรถเมล์ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี่เลยเซ็นทรัลบางนานะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย